เฮ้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  ไม่ต้องตกใจนะครับแล้ววันนี้ถ้า วิดีโอไม่ค่อยชัด เพราะว่า เอส หกสิบ ของผมเนี่ย ได้อันตรธานหาย ไม่รู้ว่า มัน โดนขโมยหรือว่าเราสับเพ่าเอง แต่น่าจะโทษเป็นเรื่องความสับเพ่าของเรามากกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า มือถือของเราเองอะนะ แต่โชคดีนะซิมเนี่ยผมจะเอาย้ายออกมาแล้วนะของซิมของทูมูฟเนี่ย ต้องบอกทูก่อนนะ มันก็เลยโอเคเรียบร้อยแต่ตอนนี้ ผมเอาเครื่องใหม่เครื่องหนึ่งมาใช้ ไอ้เครื่องนี้เป็นของโนเกียเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่า ถ้าทางจะเป็นของจีนแดงมั้งก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามีทีวีด้วยทั้งที่โนเกียความจริงไม่มีทีวีนะ เพราะงั้นถ้าอะไรที่มีระบบทีวี จีนแดงชัวร์ แล้วผมก็มาขอใช้เพราะว่า มันไม่มีตัวไหนถ่ายวิดีโอแล้วโปรแกรมโปรแกรมก็อยู่เครื่องนั้นหมดเลย เซ็งจิต ตอนนี้ก็ เวลาก็จะเข้าเช้า หาอะไรกินก่อนวันนี้วันพุธ โตลงเพียบ กินก่อน อ่ะ พอดีหลังจากเราหิวหิวเลยนะเข้ามาที่ร้านเนี้ย นี่คือร้านโตรุ่งนะแถว ขายรถไฟนะ เป็นร้านที่เก่าแก่เจ้าหนึ่งกัน ชื่อร้านเต๋าลูกชิ้น นะ เนี่ยเขามีทำข้าวขาหมูด้วย นะครับแล้วก็ ทำไข่ทอด ส่วนเนี้ยเจ้าของร้านเนี่ย คนคุมตังค์ทั้งหมด กินอะไรดีวะวันเนี้ย เออ ถ้าเล่นเกมดึกๆต้องเล่น ถ้าพูดถึงเล่นเกมดึกๆเอากินหอยดีกว่าง่ายดี เนาะหอยทอดเนาะเออ คนไหนบอกเล่นเกมนะต้องกินหอยเยอะ พอนอนดึกมันต้องการธาตุเหล็กนี่ไง ขายมานานหรือยังพี่เนี่ย
นานแล้วครับ
อืมกี่ปีละ
ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห อืม นี่
เย้เอาน้องมาหายายเนี่ย
เอาละ เป็นไงหอยทอด
อุ้มน้องมาหายายก่อน เฮ้ยหนีหน้าไม่เกี่ยง จะหาที่จอดรถสักคัน
โอ้ยวันนี้คนเยอะฮะนี่จะแน่นร้านอยู่แล้วเนี่ย
ได้ไหม
เดี๋ยว ใกล้แน่นแล้วเนี่ย พอดีวันนี้มีตลาดนัดคนเดินด้วย จะมีทุกวันพุธนะฮะตลาดนัดคนเดิน แต่ถ้าถามว่าถ้าใครอยากกินหอยทอดก็มากินร้านพี่แต๋วนะฮะแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นด้วยนะมีเนื้อมีหมู มีเนื้อสดตับเป็ด
เดี๋ยวหาที่จอดแถวนี้นะลูก
อืม อืม
ไปไหนกัน
โอ้โห
ผมจะมาเดินตลาด แล้วดูมันมีแค่ไหนบ้าง
โอ้โห
ไป
อือหือ อืม ท่าทางจะอร่อยของเยอะ นี่เขาค้าขายเยอะเลยเนี่ย อ่า เปิดร้านแต่กี่โมงครับพี่
บ่ายสาม
ตั้งแต่บ่ายสามโมงละ อ่าปิดประมาณเที่ยงคืนได้ไหม ได้เนาะ อืม อือฮึ เดี๋ยววันนี้เรากินหอยกัน โอ้โห ส่วนใหญ่หอยทอดนี่ หลักๆจะเป็นหอยอะไรกันแน่พี่ หอยทอดแหละตามหลักจริงๆอ่ะ
หอยแมงภู่ค่ะ
หอยแมงภู่เนาะ อือฮึ อืม อ่ะระหว่างที่เรารอหอยนะเราค่อยถ่ายมาอีกรอบ อืม เข้าก่อน อ่ะ มาละ หอยทอดของเรา นี่ไข่กว้างๆอืม โอ้โหน่ากินเหมือนกันเว้ย อันนี้เป็นเหมาะอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่จะนั่งเล่นเกมนะ ไม่ว่าจะเล่นเกมฮอนเกมอะไรของ Garena หรือจะเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ย เนาะถ้าอยู่ดึกๆอ่ะหลังจากออกมาดึกๆถ้าอยู่วันเกินสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย กินหอยดีกว่าวะ เพราะว่าร่างกายคนเรามันต้องการธาตุเหล็กอะนะ เมื่อเราต้องการธาตุเหล็กแล้วเราก็ต้อง ต้องกินแนวเนี้ย หอยก็มีธาตุเหล็กอยู่ อย่างนี้ก็ต้องชิมก่อน อืม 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 ได้ยินไหมเนี่ย อืม แป้งกรอบมาก เฮ้ย งั้นก็ขอเชิญชวนอย่างนะ ถ้าใครหิวอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวกิน ข้าวขาหมู หรืออยากกินหอยทอดเนี่ย มาเที่ยวโต้รุ่งตรงแถว รถไฟได้นะ ที่ร้านพี่แต๋วอะ โอเครับรองว่ารสชาติอร่อยได้ ขอบคุณนะโชคดี